กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการในช่วงของมามแชร์ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกัน
ค่ะ
วันนี้นะคะ
อืม
เราจะพาไปพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดค่ะที่นั่นจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้เรานั้นติดใจกันบ้าง
ค่ะ
ต้องไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
Mom share.
วันนี้มัมแชร์ขอพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดกันครับ แล้วที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ เราขอเริ่มต้นจากห้องนี้กันก่อนดีกว่าครับ นี่ก็คือห้องบ้านเชียง ที่นี่จะจัดแสดงวัตถุโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์จำพวกภาชนะดินเผาลายเขียนสี อาวุธและเครื่องมือ รวมไปถึงลูกปัดแก้วที่ใช้ทำเครื่องประดับอีกด้วยโดยแต่ละชิ้นในห้องนี้มีอายุมากราวๆกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย ปีนู่นเลยล่ะครับ ถือว่าเป็นของที่เก่ามากๆ และยังคงสภาพที่สมบูรณ์ไว้อีกด้วยนะครับ เราเดินย้อนกลับมาอีกสักหน่อยก็จะเป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ เรือนไทยทั้งแปดหลัง เดี๋ยวเราไปดูเรือนไทยหลังที่หนึ่งกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างในเรือนไทยหลังที่หนึ่งนี้นะครับ จะจัดแบ่งออกเป็นสองชั้น โดยชั้นแรกจะเป็นห้องจัดแสดงในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยโดยเครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับ ทั้งหมดล้วนเป็นของทูลกระหม่อมบริพัตรทั้งสิ้นนะครับ โดยพระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งเพลงไทยสากลด้วยนะครับ ต่อมาในชั้นที่สองก็จะเป็นห้องที่รวบรวมวัตถุโบราณในสมัยยุคต่างๆของไทย และในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชีย อื้อหือ ทำไมถึงได้มีความงดงามขนาดนี้ครับท่านผู้ชม อดใจไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราขอเดินไปต่อกันที่เรือนหลังที่สอง ซึ่งเดินออกจากห้องชั้นที่สองไป ก็จะเจอกับทางเชื่อมระหว่างเรือนไทยหลังที่หนึ่งถึงเรือนไทยหลังที่สอง สาม และสี่นะครับ เรือนไทยหลังนี้จะรวบรวมของมีค่าเอาไว้มากมาย ซึ่งในชั้นแรกก็จะเป็นห้องอาลีบาบา เป็นห้องที่รวบรวมหินแร่ที่มีค่าและมีความสวยงาม สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม แวววับทุกชิ้นเลย และในชั้นบนนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่จัดแสดงของใช้ต่างๆ พวกเครื่องเรือนครับ หันหลังกลับมาก็จะเป็นเรือนไทยหลังที่สามนะครับ เรือนไทยหลังนี้จะจัดแสดงในเรื่องของถ้วยเบญจรงค์ที่สวยงาม และนอกจากนี้ยังมีเสลี่ยงคานหาม และฉัตรสำหรับเจ้านายชั้นสูงเท่านั้นอีกด้วยนะครับ พอออกมาก็จะเจอกับเรือนไทยหลังที่สี่ ที่ในปัจจุบันยังคงใช้งานเนื่องในโอกาสต่างๆอยู่ โดยเรือนหลังนี้ประกอบไปด้วยห้องพระที่มีพระพุทธรูปในสมัยต่างๆ และนอกจากนี้ยังจัดแสดงบานประตูฝังมุก สมัยอยุธยาตอนปลายที่มีความประณีตและสวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อมาเราขอเดินไปต่อกันที่เรือนไทยหลังที่ห้า ชั้นล่างจะจัดแสดงในเรื่องของหินและแร่ แต่ไฮไลท์อยู่ที่เปลือกหอยและฟอสซิลนี่แหละครับ และในชั้นที่สองก็จะจัดแสดงวัตถุโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมบ้านเชียงครับ เราเดินไปต่อกันที่เรือนไทยหลังที่หกในชั้นแรกก็จะจัดแสดงในเรื่องของตุ๊กตาดินเหนียวในตอนต่างๆในเรื่องของรามเกียรติ์ซึ่งในห้องนี้เด็กๆมักให้ความสนใจมากๆเลยนะครับพอขึ้นมาในห้องของชั้นที่สองเรียกว่าพิพิธภัณฑ์โขนซึ่งจะจัดแสดงในเรื่องของรามเกียรติ์เช่นเดียวกับชั้นล่างแต่ต่างกันตรงที่ห้องนี้จะให้ชมความสวยงามของหัวโขนและเดินชมประวัติของหัวโขนล่ะครับ ต่อมาเราเดินไปที่เรือนไทยหลังที่เจ็ดเรือนไทยหลังนี้จัดแสดงในเรื่องของเครื่องชามสังคโลกสมัยสุโขทัย และชมความสวยงามตระการตาของเครื่องถ้วยจีนและศิลปะพม่ารวมถึงเครื่องปั้นดินเผาต่างๆครับ และเรือนไทยหลังสุดท้ายเรือนไทยหลังที่แปดเรือนไทยหลังนี้จะจัดแสดงในเรื่องของเครื่องใช้ส่วนพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแก้วลายทองซึ่งมีความงดงามมากๆเลยนะครับเครื่องเงินที่นำเข้ามาจากต่างประเทศขอบอกเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราเดินชมเรือนไทยครบทั้งแปดเรือนแล้วเราขอปิดท้ายด้วยที่นี่เลยนะครับหอเขียนซึ่งหอเขียนแห่งนี้ถือเป็นสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของวังสวนผักกาด และยังเป็นมรดกที่สำคัญของชาติอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบรรยากาศที่นี่เท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจสามารถพาครอบครัวมาเที่ยวชมได้ที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดแห่งนี้นะครับเดินทางมาก็ง่ายอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พญาไททางออกที่สี่ที่นี่เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นและยังสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม สี่ และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สวนผักกาด ดอท คอม นะครับ
Mom share.
อา พอดีเลยเสาร์อาทิตย์
ใช่
แบบไปที่อื่นที่ไม่ใช่ห้างบ้าง อันนี้ไปทั้งได้ความรู้รวมไปถึง เรียกว่าอะไร คุณพ่อคุณแม่บางทีอาจจะอินด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของเด็ก
ใช่
ๆ อย่างเดียวไง
ไม่แล้วที่สำคัญเลยคือว่าเด็กๆได้ไปแล้วได้เห็นสิ่งที่แบบว่าเออเนี่ยคนรุ่นหลังอะเขานำสิ่งเหล่านี้มาให้พวกเราได้ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
บ้านเรือนไทยบ้านทรงไทยเดี๋ยวนี้หาชมได้ยากแล้วนะอาถือว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆควรจะได้ไปชมกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะพาเด็กๆไปดูอาฝากทิ้งท้ายกันนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณแม่จอยนะคะก็สามารถบริจาคเงินเพื่อที่จะให้คุณแม่นำไปใช้ในในครอบครัวนะคะก็ส่งมาได้ตามหมายเลขบัญชีที่เราขึ้นให้หน้าจอขณะนี้นะคะก็ต้อง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะแทนครอบครัวของแม่จอยค่ะอ่ะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเลยรายการของเราค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วแต่เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง MCOT Family สิบสี่ แห่งนี้ละค่ะ
ค่ะ วันนี้เราลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ